เนื้อหาในคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ปืนในคลิปเป็นเพียงแค่ของเล่นเท่านั้น ไม่สามารถดัดแปลงได้ และไม่มีเจตนาส่งเสริมหรือสนับสนุนการใช้อาวุธจริงใดๆ
โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้จะมารีวิวอย่างรวดเร็วกับปืน Airsoft อัดลมชักยิงทีละนัดอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะผม แล้วก็อันนี้จะเป็นการรีวิวเพื่อส่งให้เจ้าของใหม่นะผมกับเจ้า M เก้าสิบสอง จากค่ายไต้หวัน KWC ครับผม โดยเจ้าตัวนี้ก็พูดกันไปก่อนหน้านะผมว่าเป็นตัวอัดลมชักยิงทีละนัดนะผมจากค่ายไต้หวัน KWC ก็คือตัวนี้จะเป็นกล่องเวอร์ชั่นเก่านะครับผมเป็นเวอร์ชั่น อันนี้ผมได้มาตั้งแต่โอ้น่าจะมาแรกๆเลยครับผมที่ที่เข้ามาในตลาดบ้านเรานะครับผม ก็อันนี้ถ้าจะไม่ผิด ผมน่าจะจัดกับพี่บอยปืนจีนนะผมนะผมจะไม่ผิดนะ ถ้าไม่ใช่พี่บอยน่าจะพี่บอยปืนจีนเลยเพราะว่าตัวอัดลม KWC ส่วนใหญ่ผมก็เอามาจากร้านพี่บอยนะผม ก็เดี๋ยวเปิดกล่องมามีอะไรกันบ้างนะผม อย่างแรกที่เจอก็คือแคตตาล็อกแคตตาล็อกเอ้ยแคตตาล็อกเออแคตตาล็อกของ KWC ครับผม อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วแหละ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีตัวไหนอยู่บ้างครับผมนี่แคตตาล็อกใหม่ๆเลยนี่หน้าหลังครับผมจะมีทั้งของอ่า Airsoft ไอระบบแก๊ส แล้วก็ระบบชักยิงครับผมมีหลายตัวให้เลือกก็เหมือนของ KWC เอ้ยของตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับผมก็คือแคตตาล็อกเดียวกันเลย นั่นแหละ ไปไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของเจ้าตัวโมเดลนี้ครับผมก็คือ M เก้าสิบสอง Pistol นะผมแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้เราได้เลือกชมกันนะผมนี่ทั้งวิธีการเล่นวิธีนู่นนี่นั่นคู่มือทุกอย่างมีให้พร้อมนะผมมีถึงขั้นตอนรายบอกรายละเอียดด้วยไดอะแกรมบอกชิ้นส่วน แต่ละชิ้นส่วนว่ามีอะไรบ้างครับผมทีนี้แล้วก็นี่ก็เป็นกล่องใส่กระสุนแถมซึ่งไม่มีละไม่มีให้เพราะผมเอาไป test หมดแล้วแล้วก็เป็นตัวปืนนะผมตัวปืนให้มาหนึ่งตัวกับหนึ่ง magazine นะผมก็ผมจะพูดถึงระบบ magazine อย่างรวดเร็วเลยก็คือเหมือนที่เราเคยเจอในตัวปัญหาของเจ้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าก็คือตัวแม็กตัวเนี้ยระบบเดือยมันยังเป็นแบบเขี้ยวนะผมคือถ้าเราใส่ลูก มันจะเป็นตัวล็อกไว้ถ้าเกิดเราไปสมมติมีแม็กเพิ่มเนาะเราอยากใส่เอาไว้ไปลงเล่นสนามเนี่ยถ้าเกิดเราไปสะดุดโดนเขี้ยวตัวนี้นะผมลูกมันจะพุ่งออกมามันจะล็อกลูกไม่อยู่นะผมวัสดุเป็นไนลอนคุณภาพดีนะผมเป็นเกรดดีเลยแหละเหนียวทนมานานมากผมอ่าลำกล้องครับเป็นท่อตันนะผมเป็นท่อหลอกเป็นอันนี้เป็นตัวหลอกเพราะว่าของจริงจะเป็นตัวนี้นี่ แล้วก็ช่องช่องคัดปลอกไม่เปิดสไลด์ไม่ค้างผมไม่สามารถค้างสไลด์ได้ safety ในตัวจริงจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ safety ของ Beretta จะอยู่ตรงนี้กดขึ้นกดลง นี่ทั้งสองฝั่งแต่ของอัดลม KWC ครับผมระบบ safety ของมันจะทำมาตรงนี้นี่ ดึงก็เป็น safe เดี๋ยว test ให้ดูนะผมนี่ดึงตรงอันนี้ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรนะกดถอยหลังจะเป็น safety นะผมแต่ถ้ากด ก็จะเข้าสู่โหมดพร้อมยิงครับผม ไกค่อนข้างลึกแข็งพอสมควรนะผมนกสับสามารถสับได้ สามารถลดนกเล่นได้แต่ แนะนำว่าให้เล่นรถนกถ้าจะเล่นรถนกนะคือต้องไม่ใช่โหมดที่เราชักชักค้างไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวข้างในมันพัง ก็ขอแนะนำว่าประมาณนี้นอกจากสีดำมันจะมีสีเงินซึ่งก็ไม่มี ซึ่งผมไม่มีนะผมแต่แต่ในล็อตใหม่เหมือนจะทำออกมาแล้วแหละมันจะเป็นสีเงินด้ามด้ามน้ำตาลเหมือนเป็นด้ามลายไม้ครับผมก็สวยอยู่แต่ไม่มีโอกาสได้ ซื้อในตอนนั้นนะผม ก็ประมาณนี้ คงไม่ได้ทดสอบความแม่นอะไรให้ดูกันอีกหนึ่งลูกเล่นก็ไม่เชิงว่าลูกเล่นหรอกผมลองทดสอบเล่นก็คือมันสามารถถอด ถอดสไลด์ออกจากเฟรมล่างได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนี่ด้วยการกดตรงนี้เลยเหมือนของจริงกดลงปึ๊บแล้วก็ดัน ดันออกนะครับผม นี่มันจะมีปุ่มตรงนี้อันนี้ผมทำสีไว้นะ ดันออกนี่อันนี้ชิ้นส่วนนี้ก็จะออกมา เราสามารถ แยกล่างออกได้นะครับผม ก็เดี๋ยว จะพ่นซิลิโคนก่อนส่งให้ เจ้าของใหม่ครับผมให้มันลื่นๆลื่นปืนลื่นปืนสักหน่อย เพื่อเป็นการถนอมมันการฉีดซิลิโคนมันถือเป็นการถนอมปืนอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับพวกระบบชักยิงนะผม ก็ยังไงก็ ใครที่มีก็อย่าลืมไป อย่าลืมไปอ่า พ่นด้วยนะผมผมก็เพิ่งรู้นี่แหละเอางี้เอาตรงๆแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็พยายาม ไล่ทยอยอยู่นะผม ก็ คลิปก็ประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Beretta M เก้าสิบสอง KWC ชักยิงทีละนัดก็ขอขอบคุณขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนยิปปี้คาเย